สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้นะเราอยู่กันในเกม Summoner War Chronicles นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือวิธีผ่านหอคอย ระดับยากนะครับในชั้น 200 ตัวละคร ออเบียนั่นเองก็มี FC หลายคนถามเข้ามานะครับสำหรับตัวละครออเบียนั้นผ่านหอคอยชั้น 200 ยากยังไงนะครับซึ่งผมก็หามาหลายวิธีมากๆบอกก่อนเลยว่ามันไม่มีวิธีไหนชิลเลยนะครับจากครั้งที่ผมได้ลองเล่นแล้วผ่านไปแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ใช้คำว่ามีโอกาสผ่านดีกว่านะไม่มีรอบไหนแบบ ชิลเลยสักครั้งนะครับมันขึ้นอยู่กับ mechanic บอสที่จะออกด้วยนะครับสำหรับเทคนิคเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยคือยาด้านล่างเนาะใส่ยามาก่อนเลยนะครับถ้าเกิดจะกินพวกยา buff อะไรเงี้ยก็กินเป็นพวกยาพวก crit damage ก็ได้นะครับหรือยา ATK ก็ได้เพื่อจะเร่ง damage นะครับหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Summoner War Chronicles อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทกว่า2ล้านบาทสะดวกปลอดภัยแน่นอนทางร้านพี่จอนนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คพาร์ทราคา275บาทหรือแพ็คใหญ่ 3,700 บาทลดเหลือแค่ 2,660 บาทประหยัดไปพันกว่าบาทเลยนะครับหากเพื่อนสนใจนะครับติดต่อได้3ช่องทางเพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมดูด้านขวาครับในส่วนการตั้งค่าโต้นะปิดไปเลยนะครับเราจะกด skill เองเท่านั้นนะครับ ในส่วนของอาวุธธาตุออเบียนะครับผมแนะนำเป็นธาตุมืดนะครับจะได้ดูด mana monster นะครับทำให้เราวน loop นะครับในการใช้ skill ได้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับตัวละครที่ผมใช้นะครับก็จะมีพีทไฟจินไฟและก็จินน้ำนะครับตัวที่ลิงก์เนี่ยจะใช้เป็นพีทไฟเนาะโดยการกด skill อมตะนะครับเป็นหลักเลยนะกด skill อมตะเป็นหลักเลยนะครับส่วนค่าพลังตอนนี้นะครับของผมเนี่ยอยู่ที่ 340,000นะถามว่าน้อยกว่านี้ผ่านได้ไหมผมว่าก็ผ่านได้นะแต่ไม่ชิลบอกเลยไม่ชิลแน่นอนซึ่งค่าพลัง 340,000ก็ไม่ชิลนะครับอย่างที่บอกว่า ขึ้นอยู่กับ mechanic ของบอสด้วยผมได้ทำการทดสอบลงหลายครั้งก็มีบางครั้งที่แตกบางทีแบบ วนเกาะไม่ทันก็แตกเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อสู้กับบอสชั้น200ให้ดูนะครับไป เริ่มเลยนะครับให้เราเดินเข้าหาบอสตรงๆเลยนะครับเข้าไปด้านหลังนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ใส่ทุกอย่างที่มีนะครับแล้วก็คาดหวังให้ mana มันดูดทันแล้วกันนะครับแล้วก็ใช้ skill อมตะของพีทไฟนะครับสังเกตตรงด้านขวานะครับที่เป็นรูปคนและเป็นรูปเกราะกลมๆนะครับถ้าหมดเมื่อไหร่ปุ๊บกดเลยนะถ้าหมดปุ๊บกดเลยนะครับไม่งั้นบางทีบางครั้งเนี่ยบอสมัน burst skill ทีเดียวเราแตกเลยนะ ฉะนั้นทำก็ได้อย่าให้เกราะขาดนะครับ จังหวะนี้เนี่ยคือผมโชคดีตรงที่ว่ามันดูด mana ขึ้นนะทำให้ผมเนี่ย วนเกาะได้ตลอดเห็นป่ะโดยที่ยังตีบอสอยู่ด้วยนะครับเนี่ยสังเกตดูนะเนี่ยบอสโดนตีแบบชิวๆเลยฮะแล้วเราก็ยืนสู้ได้เพราะว่าวนเกาะได้ตลอดเห็นไหม ทีเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องโหลด skill ครับ ยืนสู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือจังหวะดีมากตรงที่ว่าดูดมานาขึ้นดีมากครับ เนี่ยจินน้ำก็จะตายไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือ buff เกราะมาตายอย่างเดียวนะ ในจังหวะนี้ขึ้น5หลอด6หลอดพอดีครับ นี่ก็จบเลยครับ บอสแตกก็ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าต้องลงหลายรอบนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นักนะ เป็นไงบ้างครับผู้ชมสำหรับวิธีผ่านหอคอยชั้น 200 ระดับยาก ในตัวละครของออเบียนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ชิลแน่นอนนะ อาจจะต้องลงหลายรอบนิดนึงนะครับ จริงๆ keyword ของชั้นนี้เนี่ยก็คือพีทไฟนั่นเองนะครับ จะมีทีมอื่นนะครับที่คล้ายๆกันที่สามารถผ่านได้นะครับ อาทิเช่น พีทไฟจินน้ำ แมวลม หรือการูด้าแสง จินน้ำ พีทไฟ ก็พูดง่ายๆนะครับทำยังไงก็ได้ให้พีทไฟของเราเนี้ยทำเกาะอมตะได้ตลอดต่อเนื่องนะครับ มันก็จะผ่านได้ง่ายนั่นเองนะครับ สำหรับทีมผมที่ผมใช้เนี่ยก็คือให้ออเบียนะครับเลือกอาวุธเป็นธาตุมืด เพื่อจะดูดมานานะครับทำให้วนลูปนะครับใช้ท่าอมตะของพีทไฟได้ต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ดูดมานาไม่ค่อยติดครับทำให้วนลูปนะครับในการใช้ skill อมตะของพีทไฟไม่ทันในบางครั้งก็ต้องเริ่มใหม่นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็ใช้เป็นการูด้าแสงนะครับรี cooldown นะครับให้ทันแต่ในบางครั้งเนี่ยพีทไฟมันก็ buff เกาะอมตะไม่ทันนะครับก็ทำให้แตกได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นในบางครั้งก็ขึ้นอยู่กับ mechanic หรือว่า skill ของบอสที่ออกมาด้วยนะครับว่ามันขัด skill เราหรือเปล่านั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับลองมาทำตามกันดูแล้วกันเทคนิคไม่มีอะไรมากคืออัดแม่งดับบอสอย่างเดียวนะครับและทำยังไงก็ได้ให้พีทไฟเกาะอมตะได้ตลอดต่อเนื่อง ก็จะผ่านได้โดยไม่ยากมากนักนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า